เอาล่ะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Wachi TH Channel นะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะฮะ แต่วันนี้เรามาอยู่กันใน Tree of Savior นั่นเองนะครับ ก็โอเค ไหนๆก็ช่วงนี้ก็ Dragon Nest มันปิดเซิร์ฟนะครับ ผมก็เลยแวะเวียนมาเล่นเกมนี้นะ ก็ตอนนี้เลเวลอยู่ที่ 100 ถ้วนๆนะฮะ ก็อ้าว ทำไมมันโดน buff บัง ตอนนี้อยู่ในเมืองไคลปิด้านะครับ เพิ่งจะซื้อ buff นะฮะ ก็ เลเวล100เขามีเป็นQuest Mission นะครับ ให้ไปที่ Mercenary Post นะครับ เราก็เลยจะลองไปกันดูนะฮะ ผมเคยเล่นเซิร์ฟ Steam นะ มันจริงๆแล้วมันต้องไปเข้าที่เมืองเฟดิเมียนนะฮะ แต่ทีนี้อันนี้เขาบอกว่ามันเข้าจากที่นี่ก็ได้นะครับ มันอยู่ตรงนี้นะ ด้านบนใน map ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ว่ามัน เข้าไปแล้ว คุยตรงไหนอะไรยังไงอีกทีหนึ่ง ก็ณขณะนี้อ้าว กดผิด เดี๋ยว <laughs> ออก skill เฉย ปึ๊บของสวมใส่ก็เอา status ก่อนแล้วกันนะ ก็ประมาณนี้นะฮะ strength up มายาวๆเลยนะครับ แล้วก็ผมแบ่งไปลง Con กับ Dex อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ ก็ตั้งใจว่าจะอัพ strength ให้เยอะๆไว้ก่อนนะ อย่างอื่นค่อยว่ากันนะครับ ก็อาชีพใช่ไหม เป็น Swordman 3 นะครับ แล้วก็ เอ้ย Swordsman ดิ โอ้โห เรียกซะบ้านนอกเลย <laughs> เป็น Swordsman ขั้น 3 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น Hoplite นะฮะ ใช้หอกนั่นเองนะครับ ส่วนในอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรนี่ก็ยังไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับ <laughs> โอเค มาค่อยว่ากันนะครับในภายภาคหน้า ของสวมใส่ก็ผมลงดัน 80 ได้มีดไฟมาด้วยแหละ ก็เลยจัดเลยนะครับ เอามาใส่เป็นอาวุธรองนะฮะ จะสามารถบวก damage ธาตุไฟให้เราได้นะครับ ตามที่เห็นเลยนะ แล้วก็ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เพิ่งเห็นว่าโจมตีกายภาพ อุ้ยแรงว่ะ โจมตีกายภาพ 200 กว่าเลย เอามาใส่เป็นอาวุธหลักได้ไหมเนี่ย แรงพอๆกับหอกเลย <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ ผมก็เลยใช้เป็นอย่างนี้แหละนะ มีโล่อยู่นะครับ แต่ไม่ได้ใส่หรอก ถ้าต้องใส่ก็เดี๋ยวว่าเปลี่ยนเอาก็ได้ครับเนี่ย เราสามารถกดเปลี่ยนโหมดได้นะฮะ ว่าอัพ talent มาแล้วนะครับ เขาเรียกว่า talent ไหม talent แหละ <laughs> โอเค ไป ดูกันนะครับ ว่ามัน เข้าจากไคลปิด้าได้ไหม อาจจะกระตุกนิดนึงนะฮะ frame rate มันตกมากเลยพอกดอัดแล้วนะครับ เกมนี้ กินสเปคเยอะมากครับ <laughs> ดูดี drop เหลือเท่าไหร่เองอ่ะ 20-30 เองนะครับ โอเค คุยกับหมอนี่ก่อนนะฮะ ยังไงต่อล่ะ เราคนไทยอยู่แล้วครับ หัวใจสคริปต์ อุ้ยอีก ไม่เคยเห็นเรามาก่อนแล้วยังไง ตอนนี้เป็นครั้งแรกของเจ้าที่นี่เจ้าคุยกับ อ๋อ ให้เราคุยกับผู้จัดการโลต้า โอเค อยู่ข้างในนะฮะ เป็นเจ๊ ใช่ไหม เจ๊แน่นอน เป็นเจ๊คนนี้ ปึ๊บแล้วยังไง คุยกับเจโรต้าแล้วมาทางนี้ โอเค แล้วก็ เจ้าสามารถเรียกข้าได้ถ้าเจ้าต้องการรับภารกิจต่างๆ ก็เนี่ยจะรับอยู่เนี่ย <laughs> อะไรอ่ะ คนละอันกันแล้ว คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นเรื่องของ mission อื่นแล้วผมว่า ถ้าเราจะลงดันรายวันเนี่ย น่าจะต้องไปที่ เมืองเฟเดเมียนเหมือนเดิมนะ ถ้าอย่างนี้เข้าใจผิดเองนะเนี่ย <laughs> จะพบกับพนักงานทั้งหมดหรือยัง อ้าว อ๋อ ให้คุยกับพนักงานทั้งหมด อีโถ นี่ไง นี่คนหนึ่ง ข้าคือคนที่คอยให้ภารกิจที่ยุ่งยาก แต่มันก็จะเป็นค่าตอบแทนสมกับความอันตรายของมัน อ๋อ โอเค แล้วยังไง นี่ไง quest รายวันนะฮะ ทำได้5รอบ อันนี้อะไร จำนวน quest นู่นนี่นั่น ยอมรับ ไม่ยอมรับ ให้เราทำอะไรก่อนดีกว่า Mercenary Post Receptionist นะครับ ไหนลองกดรับดูก่อน แล้วมันยังไง อันนี้มันเหมาะกับคุณนาคนะครับ ฉันไม่เคยมองใครพลาด นี่แหละ ทุกอย่างต้องมีครั้งแรก นายมองเราผิดไปแล้ว <laughs> อ่ะ คุยต่อ เอาได้ใบ EXP เฉย โอ้ยใบ EXP level 6นะฮะ สบายแล้วงานนี้ ก็จะเป็นการสอนนะครับ เล็กน้อยนะครับ ว่าเป็น request office mission อ๋อ โอเค ให้คุยกับ อ๋อ ไอ้เจ้าหัวทองด้านหน้า ตะกี้นี้เลยนะฮะ นี่เจ๊คนนี้ก็หมดธุระกับเขาแล้ว โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ นี่ไง อันนี้แหละ ดันรายวันที่คนส่วนใหญ่เขาลงกันก็คืออันแรกนะครับ เจ้า ซิลไลอะไรเนี่ย อ่านว่าอะไรวะ <laughs> ซีเอลไลอะไรเนี่ย นั่นแหละนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองกดดูนะฮะ ว่ามันไปเลยไหม เจ้าต้องการจะไปใช่ไหม โอเคครับ เป็นเหมือนปาร์ตี้ปกตินะฮะ ก็แน่นอนนะครับว่าการสุ่มปาร์ตี้เข้าไปเนี่ย ก็จะได้ EXP ที่เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็บอสเยอะ โอเค ก็เรื่องการสุ่มปาร์ตี้ของเกมนี้มีข้อดีตรงที่ว่าสุ่ม ตอนนี้ตัวเกมมีอยู่2เซิร์ฟเวอร์ใช่ไหม เขาจะสุ่มเจอกันทั้ง2เซิร์ฟเวอร์เลยครับ นี่คือข้อดีนะ ทำให้การสุ่มปาร์ตี้เนี่ย มันจะเจอง่ายนะครับ ไม่ยาก ว่าแล้วเราก็ กดนะฮะ ดูดิ คิว 19 นะ ผมว่าผมได้ห้องแน่นอนครับ ทีนี้ผมอยากกดไปคูณ EXP ด้วย มีเปล่าวะ <laughs> มีเป็นคูณนี้เลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ใช่ไหม ใช่ด้วย ก็คูณ4นะครับ แจกระบบแจกฟรีมานะ เดี๋ยวเรากดใช้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวรอเข้าไปในดันก่อนละกัน ดูว่าเราต้องรอนานแค่ไหนนะฮะ mission รายวันเนี่ย ลงได้เริ่มต้นที่เลเวล100นะครับ100ขึ้นไปนะลงได้วันละ3รอบนะครับ ในกรณีที่มีโทเค็นนะ ถ้าไม่มีโทเค็นลงได้แค่วันละ2ครั้งนะครับ แล้วก็ ตัว monster กับบอสในดันเนี่ยเขาจะเฉลี่ยเลือดกับ stat ต่างๆเนี่ยตามเลเวลผู้เล่นนะครับ เพราะฉะนั้นเลเวลน่าจะห่างกันไม่เกิน10นะครับ ต้องดูว่าเขาจะสุ่มปาร์ตี้แบบไหนมาให้เรานะฮะ แต่โดยปกติแล้วที่ผมเคยเล่นมาจะไม่เกิน10 117ก็โผล่มายังไงเนี่ย โอ้โหโคตรเยอะ มีคนกลับไป1คนฮะ อ้าว ยังไง เฮ้ย มันจะได้ไหมเนี่ย อ่ะ กดไปก่อนแล้วกันไปคูณนะครับ ค่อยว่ากัน กดเลยนะฮะ เราไม่รอ ผมว่าผมต้องยกโล่ขึ้นมาใช้แล้วผมต้องเก็บมีดเพราะเดี๋ยวผมจะโดนแรงนะฮะเอาโล่มาใช้แล้วกัน ถึงเราจะไม่ได้อัพคลาสเป็นเจ้า อะไรนะ เพลอะที่มันยกโล่ได้มาก็ตามนะแต่มีโล่ติดไว้มันก็ยังช่วยได้แล้วเราก็มาหวดประตูให้พัง ด้วย stab สิ stab ไปนี่แน่นี่แน่นี่แน่รัวไปนี่แน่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  กูทำไมสุ่มปาร์ตี้ได้โคตรอย่างนี้เลยวะ คือด้วยความที่เราเลเวลน้อยที่สุดเนี่ยมันจะทำให้เราโดนหนักมากนะครับแล้วก็โจมตี monster ได้เข้าเบากว่าเพื่อนนะครับ เพราะฉะนั้น จริงๆแล้วมันควรสุ่มให้มันไอ้นี่กว่านี้ป่ะเราจะหาตี้ข้างนอกมาก็เดี๋ยวได้ EXP ไม่เยอะไง ไม่ <laughs> เป็นไร มาทำ damage เฮ้ยทำ damage มาเราเอาหน่อยเปลี่ยนมีดมาทิมทิมทิม PS เข้าไป เดี๋ยวเปิด Pain Barrier ด้วยใช้ทุกอย่างที่มีฮะเดี๋ยวเราจะไป stab อีกรอบหนึ่งอุ้ยบอสกลิ้งหยุดยังหยุดยัง หยุดสิเอ้ยเดี๋ยวผมซูมออกก่อนเอาซูมออกก่อนดีกว่า stab ละรู้ว่ายับบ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 ับโดนทุบไม่เจ็บไม่โดนเว้ยหวดหวดหวดอีก อุ้ยอุ้ยถอยก่อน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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห700นะฮะ ไม่เจ็บเว้ย เฮ้ยเมื่อกี้ผมเสียบบอสไม่โดนเหรอถ้าอย่างนั้นเลือดมันเพิ่งขึ้นเนี่ยชัดเลย <laughs> โอ้ยโคตร fail ไม่เป็นไรทิมใหม่เอ้ยอย่าหวดเราไม่เกี่ยว นี่แน่โดดเสียบไปดิรู้จักไหมพลละหอกอ่ะเสียบไปดิเฮ้ย stab มาเอาหน่อย stab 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 แต่ไม่โดนอ่ะ ทำไมถึงไม่โดน อ้าวอ๋อ Pain Barrier หมดฮะต้องเปิดใหม่โอเค มา ไหนๆก็มาแล้วเราบ่นๆให้ฟังกันเลยก็ด้วยความที่เราเป็น Swordsman ขั้น3นะครับทำให้เราได้ Pain Barrier level 15นะครับทำให้อยู่นานมากๆ Pain Barrier มีข้อดีตรงที่โดนบอสตีแล้วเราจะไม่กระเด็นไม่กระตุกแต่เราก็ยังโดน damage เต็มๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้น นั่นแหละ <laughs> เจ็บโอ้ เลเวลเราต่ำสุดไงเรื่องของเรื่อง เสียบโดนอยู่นี่เอ้ย ยอมแล้วจ้าโอ้ย แล้วคือพอเข้ามาเสร็จแล้วเขามีคนออกไปคนนึงนะฮะผมก็เลยไม่รู้ว่ายังไงวะแย่ว่ะ กดคูณมาไม่คุ้มซะละเอ้ยให้ทุบเหรอทุบพื้นเหรอถอยก่อน แอบโอ้โหโดนว่ะเฮ้ยเจ็บอ่ะ เดี๋ยว ตั้งแต่เล่นมานี่ไม่เคยปั๊มยานะจะปั๊มก็วันนี้แหละ100 เดียวเยี่ยมไปเลย <laughs> โหไงดีวะ buff Pain Barrier เข้าไปใหม่โหทุบรัวๆเลยเหรอเดี๋ยวดิ บอสโหดมากเอา up ซะงั้นได้เสียเลย ไปเลยแบ็กนัมมา level up ต้องเอาหน่อยรัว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 เข้าไปไม่กลัวเว้ยเลเวลเพิ่ง up จัดไปจัดไป นี่แน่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 รัวเข้าไปรัวเข้าไปผมลืมว่าผมมี double slash นี่หว่าไม่ได้ใช้เลยเอาใหม่ มันเป็นท่าไม้ตายของ class Swordsman นะฮะขั้น3มันทุบอ่ะ คือถ้าเป็นตัวที่ยกโล่ได้มันจะง่ายกว่านี้เยอะเลย มีคนตายไปหนึ่งครับเจมล่วง <laughs> นี่นะ double slash เป็นไงเล่าแรงไหมล่ะ แรงไหมล่ะ อัพมา restrain ใช่ไหม Pain Barrier จัดมาให้ครบ เดี๋ยวเรารอ buff แป๊บหนึ่งฮะ ระหว่างนี้เราใช้ท่าง่ายๆ เสียบไปก่อนนะครับด้วย Pierce เราต้องรอท่ายกหอกนะครับ ถ้ายกหอกมันจะเพิ่ม critical ให้เรานะฮะ มาแล้ว มา ยา อึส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 ซุบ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 นี่ level up ไปอีกสิ ขึ้นมา3เลเวลแล้วนะครับ นี่ผมกดคูณ4ไปนะ อย่างที่เห็นกันตอนแรกนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเดี๋ยวทำ damage ดับ1ว่ะเลข1ขึ้น อย่างเท่ เอาเด้ อะไรเนี่ยเลเวลน้อยสุดทำ damage ได้เยอะที่สุดนี่มันหมายความว่ายังไง ใครก็ได้ช่วยอธิบายที <laughs> 117เนี่ยเขาทำอะไรอ่ะ เขาควรทำ damage ได้มากกว่าเราไม่ใช่เหรอ นี่แหละเป็นไงล่ะ พลังนักดาบขั้น3นะฮะ บอกเลยว่าเราค่อนข้างที่จะ OP พอสมควรเหมือนกันนะ buff ที่ผมซื้อมาเนี่ยผมไม่ได้ซื้อ Blessing นะฮะ เนื่องจากว่าผมมองว่ามันใช้ได้ไม่นานนะ ก็เลยไม่ซื้อแล้วกันไม่คุ้ม เพราะ Blessing จากร้าน buff เนี่ยมันนับจำนวนการใช้นะครับ เพราะฉะนั้นมาใช้งานจริงๆแล้วมันจะอยู่ได้ประมาณ 10 นาทีครับ เดี๋ยวมันก็จะหมดนะฮะ ก็เลยไม่ใช้แล้วกัน ก็ซื้ออีก2อันมาครับ แค่นั้นนะครับ คือ Sacrament นะครับ แล้วก็ Arpeggio อะไรสักอย่างนั่นแหละ ตอนนี้ติดมีดไฟอยู่ด้วยครับ ก็เลยค่อนข้างที่จะแรงหน่อย นี่เนี่ย หอกที่ใช้เป็นหอกเลเวล 75 นะครับ เผื่อใครอยากรู้ลืมบอก ทำ quest มานะ ผมเล่นเกมนี้ผมก็นั่นแหละทำ quest เรื่อยๆครับ ตรงไหนที่มันมอนเยอะๆผมก็แวะตีหน่อย ประมาณนั้นเลยนะครับ โซโล่มาตลอด ให้ดูนิดนึงก็ได้ อัพเต็งก่อน ปึ๊บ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  เพิ่มความแรงไปอีกนิดนึง ไหน item เรา เนี่ยครับ หอกอันนี้นะ ทำ quest ได้มานะครับ ประมาณนั้น แล้วก็โอเค โหผมไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าเนี่ย บอสตัวหลังๆมันยากนะ เนี่ย แล้วต้องล่อไหม ถ้าเล่นตอนเซิร์ฟ stream ผมจะต้อง มันจริงๆแล้วเขาต้องล่อสักมุมครับ แต่ทีนี้คือ ไม่มีคนล่อไง สุ่มตี้มาไง มันก็อย่างนี้ไง เอามารวมๆกันก็ได้ อย่างน้อยก็แบบว่าถ้าเราโจมตีได้ทั้งคู่ก็ทำ damage ได้ทั้งอย่างนี้ double slash รัวๆหมดถอย มันระเบิดป่ะ stun ใช้กับบอสไม่ได้เหรอ อยากรู้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอหาเหลี่ยม ไปแล้ว รัว stab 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 หมดถอย โดดเสียบไป โดดเสียบไป เสียบ เสียบ เสียบไป เสียบไป เอ้ยใจเย็นลูกพี่ double slash double slash double slash Pierce อึส โอ้ Pain Barrier หมด ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากดใหม่ เอาไงดีวะ buff ไปก่อน รอยกโล่ครับเราวนวนวนรอนะฮะทำอะไรไม่ได้ก็ต้อง สอดหน่อยแล้วหลบออกมา เผลอๆนี่อาจจะได้ไปเล่นเป็นคลาสสายแท้งมาสักหนึ่งรอบนะฮะหนึ่ง cycle นะครับเพื่อที่เอายกโล่นะ ยกโล่กันได้หมดเลยนะครับพวกนี้มันจะช่วยได้เยอะเลยครับ อย่างนี้คือตอนนี้ผมไม่มียกโล่ไง เฮ้ยนายเอาเหรอตุนแม่นตุนแม่นนายเอาใช่ไหม นายจะลอง double slash double slash ล่วงไปดิเอ้ย ทำมันหันมาหาเราเราอุตส่าห์หนีอ้าวอ้าวบอส stab รู้ damage ที่หนึ่งอีกแล้วอ่ะเสียบรัวๆเสียบรัวๆบอสต้นไม้มาชิบหายแล้วครับอันนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเก็บพี่หมีโคล่าตัวนี้ไปก่อนนะฮะ ทุบไปเสียบไปเสียบไปวนนิดนึง ไม่รีบก็ได้เรามีเวลาทั้งวันอยู่แล้ว <laughs> มันไม่จำกัดเวลาใช่ไหม <laughs> เดี๋ยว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 หลบหลบเรารอ skill อ่ะไม่ใช่อะไรอู้เจ็บ รอ Pain Barrier ก่อนนะเข้าทีเดียวนะล่อมันออกมา Pain Barrier ยก เอา pierce ไปที เดี๋ยวเรายกหอกแป๊บเรายกหอกแป๊บนะครับยกหอกมันเพิ่ม cri กับการบล็อกของเรานะครับทำให้สู้ได้ง่ายขึ้นยกหอกมาจัดไป double slash double slash double slash stab ยายจิ้ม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 เอ้ยเอ้ย ทำไมคนเลเวล100ต้องมาแบกเจ้าพวกที่ว่าเลเวลเยอะๆด้วยเนี่ยเอ้ย เสียบไปเสียบไปเสียบไปไม่เจ็บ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 นี่เราต้องแทงใช่ไหมทรงนี้ผมเห็นผมถ้าเห็นแวว up regen มา buff regen buff regen ดิ เอื้อนอน Pain Barrier หมดโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาใหม่เดี๋ยวเรามาใหม่นะ เดี๋ยวเรามาใหม่นะ buff ก่อนนะ Pain Barrier มา โอ้ยเอ็งล่วงแล้วงานนี้เอ็งเหลือเลือดแค่นี้ใช่ไหมไล่เลย PS double slash double slash double slash stab สู้มาจึบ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  ล่วงเด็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 อย่าดื้อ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย level up ต่อ เดี๋ยวยกหอกมา ต้นไม้ต้นไม้เหรอต้นไม้เหรอแล้วไงมาดิมาดิมาดิ damage ที่หนึ่งอีกแล้วอ่ะโอ้โหทำมันเล่นไป กินเรียบบอกเลยลงดันอย่างนี้นี่ เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวนแป๊บวนแป๊บ pierce pierce ไปทีหลบโอ้โหแรงว่ะ double slash double slash double slash Pain Barrier เฮ้ยเขาแรงมากเลยอะตัวนี้ไม่เป็นไร stab stab เอ้ยอย่าเพิ่งหนีกำลัง stab หลุดระยะ ฟันไปฮะเรา ฟันไปฮะเรา มาแบบนี่ไม่มีพระเนาะ mage ก็ไม่น่าจะมีใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวนะ ขอดูคลาสแป๊บอันนี้เขาเป็นอ๋อ Swordsman 3มันครับแต่เขาเป็น Barbarian นะฮะ ว่า damage เขาสู้ผมไม่ได้เลยเนาะอย่างที่เห็นนะครับมี Wizard มาตัวหนึ่งครับเป็น Pyro เฮ้ย Archer ก็มีเหรอเป็น Sapper ด้วยเอ้ยทำไมเล่นตีก็ดูโอเคทำไมเขาทำ damage กันได้น้อยน้อยจัง ไม่เป็นไรมาต่อ เพียสใส่ กระเด็น ลืมเปิด Pain Barrier นะฮะมา double slash double slash double slash ให้หมด max ไปแล้วก็ stab พอละรัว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  ทิมแทงทิมแทงเข้าไปนี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ มาหลบนิดนึงนี่แน่ นี่แน่ skill อื่นที่เห็นผมไม่ใช้นี่คือมันไม่แรงนะใช้ไปมันก็เปลือง SP เปล่าๆนะฮะผมก็เลยไม่ได้ใช้นะ ไอ้เจ้า Bash เนี่ย Bash กับไอ้เนี่ยนะครับไม่ได้ใช้นะครับบอกไว้ก่อน damage ที่1อีกแล้ว โอ้ยทำมันเล่นไป เฮ้ยเรานี่แม่งไม่ธรรมดาบอกเลยขึ้นมาทั้งหมด7เลเวลนะครับอัพ strength รัวๆไป นะตอนนี้นะ skill ผม จะได้ใช้ไหมท่านี้ไว้อัพทีหลังอัพ stab ก่อนถ้าหากินโอเค ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้มาลง mission รายวันให้ดูกันขำๆก่อนนะครับแก้เซ็งมานะค่าเวลาไปก็ ขึ้นเยอะอยู่นะอันนี้คือผมกดคูณ4เนาะถ้าไม่ได้กดเนี่ยมันก็น่าจะขึ้นอยู่สักเท่าไหร่ได้ไหม ขึ้นอยู่แหละสักเวล2เวลผมว่าอัพอยู่หรอกนะครับแล้วก็ มันเป็นดันที่ลงได้ทุกเลเวลนะครับตั้งแต่เลเวล100ขึ้นไปคนเขาก็นิยมมาลงกันแต่เท่าที่ผมรู้ เหมือนว่าสัก130 130ขึ้นไปเขาก็ไม่ค่อยมาลงกันแล้วหรือเปล่าเอ่ยเพราะว่า EXP ที่ได้จากเนี้ยมันก็จะเริ่มน้อยแล้วนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนั้น ก็โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีตอนผมลงครบ3รอบนะครับแต่เรามาดู เลเวลทั้งหมดกันนะฮะว่าได้เท่าไหร่ โอเคครับผมก็ กลับมาหลังจากที่ผมใช้ใบ reset dungeon นะครับแล้วก็ลงต่อไปนะครับสำหรับ mission รายวัน Story Mission นะฮะก็ ตอนนี้มีเลเวลอยู่ที่126แล้วนะครับโอ้โหขึ้นดีมากๆเลยนะลงทีเดียว26เลเวลนะครับ แต่ด้วยใช้ใบคูณนะครับคูณ4นะ แล้วก็มีโทเค็นด้วยนะครับก็จะประมาณนั้นนะฮะสุ่มตี้ลงแล้วก็มาดูกันซิผมได้อะไรมาบ้าง กดผิด มันจะได้ไอ้นี่มาไอ้ลูกๆไหนวะ นี่ไง6ลูกนะครับ เปิดสิรออะไร ได้อะไรก็ไม่รู้แหละ เปิดรัวๆไปฮะเผื่อได้ของดีบ้างไม่ดีบ้างนะ อันนี้มันจะสุ่ม item ทั่วๆไปนะครับดูสิออกมาแต่ละอันนะ พวกแรกอันที่มันขายได้ราคาดีก็ว่ากันไปนะครับ ทางนี้ทั้งนั้นต้องรอตลาดเปิดอีกทีนึงด้วยนะ มัน drop เป็น item ขยะทั่วไปนะฮะ <laughs> สรุป <laughs> โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใน part นี้เนาะก็โอเคมาลดเล่นTree of Savior ให้ดูกันนะครับ ช่วงนี้ว่างๆเนาะDragon Nest เขาปิดเซิร์ฟไง ก็มาเล่นอันนี้ไง <laughs> จะทำคลิปเกมนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะส่วนใหญ่เขา live stream เก็บเลเวลกันใช่ไหมผมก็ นั่นแหละนะครับพวกทำข้อมูลอะไรต่างๆมันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ เนื่องจากว่า ไม่ค่อยมีประสบการณ์ในเกมนี้ด้วยแหละนะครับเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่สเกลเกมมันกว้างมากๆนะครับเป็นเก็บเลเวลเนาะ MMO Open World RPG นะฮะก็จะลักษณะนี้นั่นแหละ มีอะไรให้เราทำเยอะแยะมากมายก่ายกองเกินไปนะฮะ ก็โอเค part นี้ก็เราลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับ ไว้มาเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ